สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวกันครับได้
เดี๋ยววันนี้จะมาสอนแต่งตัวสวยๆนะคะ
ทีนี้ งั้นเริ่มเลยนะครับ
อย่างแรกก็ ไม่มากเท่าไหร่ นี่ เราก็จะเลือกเป็นแบบ นี้นะ มันจะขึ้น เออไม่ใช่ รอแป๊บนึงค่ะ ตอนนะ นี่ ชอบอันนี้ เอิ่มปิงค่ะเวอร์ฮาร์ตะเลย กางเกงกระโปรงกางเกงกระโปรงอันที่จะเป็นปาก ต้องใส่ไปหน่อยนะคุณ อืมกางเกงต้องสวยนะคุณ จะเลือกอันไหนดี เลือกอันนี้ไหม เออได้อยู่มั้ง ไม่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 สวยไม่สวยเอานี้ อืมโอเค ต่อไปพี่ก็จะเลือกเป็นรองเท้าอันนี้เนาะ
คุณบัวใช่ไหมครับ
อะไรปะ
แม่บัวจ๊ะ
ไหนวะที่เราเลือก ที่เราจะเลือก
ใช่จ้ะ
เอ้าหายไปไหนหมด
มีแขกงานสัมมนาติดใจฝีมือการทำอาหารของคุณบัว
ที่เราเลือกอะ
อยากเจอตัวตอนนี้ครับ
จำได้ไหม นี่นะกับปิปลา
โอกาสดีๆมาอีกแล้วนะจ๊ะแม่บัว
อืมต่อไปก็เปลี่ยนทรงผมอุ้ยเอ้ยกดผิด
เดี๋ยวฉันพาแม่ออกไปเองก็ได้จ้ะ คราวเนี้ยพวกเราคงไม่ต้องห่วงพี่ทุยแล้วล่ะ
ทรงผม
ไปจ้ะค่อยๆลุกนะอ่ะ
เปลี่ยนทรงผมให้มันสวยๆเลย
ระวังนะจ๊ะเดี๋ยวฉันหยิบไมค์ให้เขาให้จ้ะ
อืม เอาวันไหนดีอันนี้ก็สวยอยู่นะแต่สวยนิดนึงเอง อันนี้ไหมโอ้ย อุ้ยอันนี้ก็สวยนะแต่ไม่เท่าไหร่อุ้ยอันนี้สวยมากเลยตรงเต็ก แต่มันก็มีอะไรหน่อยหน่อยไม่ใช่ อืม ถ้าอันนี้ละ ต่อไปก็แต่งหน้าหน้าจะเป็นยังไงดี หน้าก็เป็นยังไงดีพี่เขาแต่งอย่างนี้ให้ให้ดู ในภายหลัง คุโนมิ
ไหนละจ๊ะ
คุโนมิโอ้ยคุโนมิ
ไม่เห็นมีใครเลย
เขาบอกว่าให้รออยู่แถวนี้ก่อน
ไปติดหลัง
เดี๋ยวเขามาครับ
เคคุโนมิติดหลังแล้ว
จ้ะ
เราก็ทำอีกท่านะกันค่ะ นบ
แม่บัวจ๊ะ
เอ้ยอันนี้อันนี้
แม่รู้ไหม
นบนบ นบทำไมไม่กดน่ะ
ตอนที่พี่ทุยเริ่มร้องเพลงเนี่ยแค่ท่อนแรกเนี่ยนะ
กดได้ละ อันนี้
ฉันเห็นหน้าคุณสาครฉันก็รู้เลยแม่
เขาชอบเสียงของไอ้ทุย
อันนี้อืม
แม่ แม่มองไม่เห็นแม่รู้ได้ยังไงอะ
อันนี้ด้วย
แม่ก็มั่นใจในตัวลูกชายของแม่นะสิ ไม่อย่างนั้นนะนะ
เราเปลี่ยนเป็นเมื่อชื่อนะคะ
ไม่ดันด้นมาขอเขาหรอก
แม่ แม่ก็อวยลูกชายตัวเองเก่งเหมือนกันนะจ๊ะ
โอเค ได้แล้วประมาณนี้โอเค
มันดอกแก้ว
ต้องแต่งไม่เสร็จต้องแต่งอีกหน่อยๆแต่งหน้า
ฉันล้อเล่นจ้ะแม่ จะว่าไป
รอเน่น
พี่คุยก็ร้องเพลงเพราะมากๆแล้วก็เท่จริงๆด้วยแหละจ้ะ
อุ้ยอันนี้แหละ
จริงของเองนะดอกแก้ว
อันนี้เพอร์เจอร์ ถามก่อนอันนี้เพอร์เจอร์นะคะ อุ้ย R I R แต่มันนี่ ไม่ไม่ R double ค่อยมาเอา double อืม double แต่งแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราลองเป็นอารามตับเป็ดดูอย่าไปปล้นบ้านคนอื่น ลองเป็นอารามตับเป็ดกัน เราว่าเราจะไม่ลืมนะขอเอาอะไรถ่ายก่อน อันนี้อันนี้ติดใจ
สุดยอดเลยว่ะเพื่อน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาตัวอื่นไหม
บ่รู้ว่ะ เห็นออกไปกับดอกแก้ว
อืมเดี๋ยวต้องเป็นอารมณ์ตับเป็ด
ออกไปโดนแล้วบ่รู้ว่าออกไปใส่
เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ก็ไม่ดำเท่าไหร่นะ
ดอกแก้ว
จ๋า
น้องขอดูอันไหนดำกัน
ยังไม่มีใครมาอีกเหรอ
อันนี้ดำไหม
ฉันยังไม่เห็นใครเลยนะจ๊ะ
อันนี้อันนี้ดำสนิทไหม อันนี้ดำสนิทโอเค
แม่บัวรออยู่ตรงนี้นะ
นี่เอาหน้าออก
เดี๋ยวฉันลองไปถามดูจ้ะ
เอาหน้าออกนี่ก่อน เดี๋ยวนะ
มึงเจอดีแน่ แม่แม่ระวัง แม่ แม่เป็นไงบ้างจ๊ะ
เดี๋ยวให้ก่อน
เจ็บบ้างไหม แม่เป็นบ้างจ๊ะเจ็บบ้างไหม
เดี๋ยวฉันมานะจ๊ะ
แก้วไอ้แก้วข้าฝากแม่ด้วยเออไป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  ดอกแก้วโอ้ยแม่ครับ ลูกขึ้นรถครับแม่
โอเค
โอ้ย ขอบคุณครับ
ทำอะไรกันนะคะ
ดอกแก้ว
จะไปไหนอะเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะจะไปไหนอะ
ดอกแก้ว ดอกแก้ว ดอกแก้ว
หยุดนะ นี่ฉันบอกให้หยุดไงคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยดอกแก้วระวังทำไมวะ
โอ๊ย
คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะ มากเกินไปอะไรพวกคุณนั่นแหละมาแตะต้องเนื้อตัวผมก่อนถ้าเกิดผมเป็นอะไรขึ้นมานะ
โอเค
ผมเรียกตำรวจมาจับพวกคุณแน่
เดี๋ยวละอารมณ์ตับเป็ด
เอาสิเรียกมาเลย ฉันก็จะเอาเรื่องคุณเหมือนกันข้อหาพยายามทำร้ายร่างกายแม่บัว
โอเค ต่อไปเราก็เอานี้
แม่บัวอะไร ผมไม่รู้จัก อย่ามาใส่ความกันมั่วๆนะเว้ยถ้าเกิดไม่มีหลักฐานอะ
ก็ฉันเห็น
อารมณ์ตับเป็ดอเดิน
เห็นอะไร
ฉันเห็นคุณส่งเงินให้พนักงานโรงแรม
ตับปันเอียขาออกก็เยื่อหาดงคิดเธอน้องชอบ
คนที่หลอกให้แม่บัวออกมา
โทษนะ นี่มันโรงแรม
เฮ้ยอันนี้อันนี้เนียนอยู่นิดนึง
ผมจะจ่ายเงินให้ใครหรือทิปใครอ่ะมันเป็นเรื่อง
เดี๋ยวอันนี้เนียนอยู่นิดนึงนะ
ถึงท่าทีพวกคุณนั่นแหละ
เดี๋ยวเราบ้านมันก็ดำนะ
ดูยังไงก็ไม่ใช่แขกของโรงแรมนี้
นี่ได้อยู่แต่มีสีขาว
อ๋อ เป็นพวกมิจฉาชีพใช่ปะ คอยตบทรัพย์แขกในโรงแรม
อารมตับเป็ด
เจอดีแน่
สวัสดีครับ
ปล่อยมือแก รู้จักกูน้อยไปละ
ดูดูดู ตรงนี้พระเจ้าสุเดนดงคงเสือ อุ้ย ไอ้อารมณ์ตับเป็ดต้องตัวเล็กอ๋อ เอิมกำลังโอเคตอบเจอเล็กแล้วแล้วชากิพร้อมไปแล้วอ่ะมองไม่ชัดเลย มองไม่ชัดเลยกัน อารมณ์ตับเป็ดก็จะไปแกล้งคนนะคะ แค่ไปแกล้งคนดีกว่า ลองบ้าน อ่ะไปพอดีเลย อ่ะไปบ้านหลังนี้แล้วกัน เตรียมอะไรดีเตรียมระเบิดกับกับ กับที่นอนแล้วกัน เตรียมระเบิดกับที่นอนอยู่ไหน ระเบิดอยู่ไหนก่อนเนี่ย อ่ะเราก็จะเตรียมที่นอนหรือระเบิดกันก่อนดี
ชายคุณนั่นแหละที่มาทำร้ายพวกเราก่อน
ไม่จริงครับแม่
อ่ะเตรียมที่นอน
พวกมันเป็นมิจฉาชีพมันเห็นผมเป็นเหยื่อ
แล้วก็เตรียมระเบิดด้วยระเบิดอยู่ไหนก่อน
ปากแล้วก็เลิกตอแหลได้แล้วนะ
โอเค
ปาก
เอากดกดโอเค
จะไม่ว่าได้ยังไงก็ลูกชายคุณ
โอ้โหยังชัดนะ ไม่เห็นนะ ทุกคนให้เธอว่าเราอยู่ไหน
ทำแม่กูเหรอ
อ่าฮะ จะอยู่นี่ ทุกคนให้ได้ป่ะ เราอยู่ไหนนะคะพูด เฉลยค่ะ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ <laughs> ช่วยใครว่าใครใหม่ ไปถ่ายว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะมืด ทำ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 เราอยู่นี่ค่ะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอมวาไรตี้คอนเสิร์ต
อุ้ยเหมือนมีคนนะคะ
ทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
ทุกคนถ้าเรา เราจะเข้าไปไหม เราเป็นอารมณ์ตับเป็ด
อีกสักครู่ติดตามชมรู้ไหมพันโกสองพันยี่สิบห้า Special พบกับหนุ่มโสด
เขาจะแบนเราไหมอ่ะ สงสัยจังเขาจะแบนเราไหม
หล่อรวยนิสัยดี คุณแคนโด
เฮ้ยบ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้ ทุกคนเราจะเข้าเราจะเข้าไปบ้านไฟไหม้กันนะคะ
รู้ไหมพันโกสองพันยี่สิบห้า Special
เพื่อจะไปช่วยเหลือคนอื่น
สำนักข่าววันนิว
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิว
เดี๋ยวจะเข้ามาทำไมเนี่ยร้อน <laughs> โอ้ยโอ้ย ผ่านออกมาได้อ่ะแต่ตัวเราหายไปไหนก่อน
ไดอะพิเดิม ตัวยายูเรียรักษาผิวแห้งแต่เป็นขุย
อ๋อตัวเราหายอ๋ออยู่นี่
ใช้ไดอะพิเดิม
โอ้ยตัวมันมืดก็
ดีทรีวิปครีมเติมด้วยโลชั่นผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นกลิ่นหอมผ่อนคลาย
มันมองไม่เห็น อุ้ยเข้าไปดีกว่า เขาล็อกบ้านไหม ล็อกเคก็กดมาตรงนี้แล้วกัน
สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวค่ำช่องวันกับนุกป้อมนวนันท์ค่ะ
กดมาตรงนี้ คือ
พสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศยังคงทำกิจกรรมแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ไม่ได้ มันต้องได้สิ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่นะคะที่เดินทางมาอย่างไม่ขาดสายทำให้บรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวงใกล้กับพระบรมมหาราชวังเต็มไปด้วยผู้คนที่มาเข้าแถวรอคิวเข้าถวาย
อ่ะจะไป เดี๋ยว เอ้า three two one go shoot
บังคมพระบรมศพโดยมีหน่วยงานต่างๆคอยอำนวยความสะดวกทั้งอาหารน้ำดื่มพระราชทานรวมไปถึงรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้สูงอายุมีน้องๆรอดอจิตอาสามาช่วยเหลือให้บริการค่ะ
ดูก็ไม่ได้ใส่
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางอัญชลีอายุ
แค่มืออะไรนะคะ
เจ็ดสิบสี่ ปีบอกว่าเดินทางมาเพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพเพราะรักและเทิดทูนเมื่อครั้งยังเด็ก
อ๋อจะใส่อย่างนี้ก่อน
ได้เห็นพระองค์ท่านเสด็จไปในถิ่นทุรกันดารรวมถึงประทับใจที่พระองค์ทรงเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพ
มาเฮียนทันเต
ทำให้คนมีรายได้และทำให้ผ้าไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ
เด ระเบิดระเบิดอ่ะไม่ได้ เราต้องไปหาบ้านที่เขาเปิดนะคะ
เยอะมากเขาตามพ่อหลวงเสด็จไปทุกหนทุกแห่ง
บ้านอะไรเปิดบ้านอะไรเปิดบ้านอะไรเปิด
ช้างดาวที่ไหนก็เสด็จ ตามไป ช่วยพ่อหลวงอยู่ตลอด เขาโครงการของท่านก็เยอะอะเนาะก็คือช่วยพวกชนชาวเขาแล้วก็มี
อันนี้เข้ามา ตอน อืมเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราต้องทำบ้านตัวเองก็ปล้นเองอะ
ผ้าไทย
ไม่รู้นะจิ เดี๋ยวขอปล้นเองแล้วกันเอาใครสร้างไม่สร้างบ้านเนี่ยเออมาสร้างตรงนี้บ้านบ้านนั่นอีกสิบเอ็ดที่คนออกไปแล้ว
เขาสอนให้สร้างความดี เพราะตัวเองก็เป็นคนดีไม่เอาเปรียบใคร
โอเค
ภายในศาลาสหไทยสมาคมประชาชนแต่งกายสุภาพสวมชุดไทยจิตรลดาสีดำเพื่อแสดงความอาลัยพร้อมรับพระฉายาลักษณ์พระราชทานไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
จะสร้างอันไหนดี เอานี้แล้วกัน มันมาอันแรกมั้ง ไม่รู้มันมาอันแรกมันอันสุดท้าย ไม่รู้ อ่ะ
ในขณะที่สำนักพระราชวังเปิดให้เข้าถวายสักการะถึงเวลาสิบหกนาฬิกา
อารัมจับเป็ดนะคะ สวัสดีค่ะอารัมจับเป็ดจะมามือป้อนบ้านคนอื่นนะ
และพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยยังเปิดให้เข้าชมฟรีตลอดสามสิบวันเพื่อชมความสวยงามของชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบและฉลองพระองค์ทรงสมัยใหม่ด้วยส่วนกรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมรับประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
อืม อารัมจับเป็ดนะคะกิ๊กกิ๊กมาป้อนบ้านคนอื่นนะคะ นี่ค่ะ อันดอกบ้านไปเลยค่ะอันนี้บ้านตัวเอง ปล้นบ้านกันอ้าวตู้เชฟหายไปไหนอ่ะตู้เชฟตัวไหนโอ้ยตกตกตก
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ฮะ เราต้องจ้างตู้เชฟเองอ่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่
เออ
เก้าพฤศจิกายนนี้
ลืมว่าตู้เชฟอยู่ไหนลืม
โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่น
ลงพื้นที่ท้องสนามหลวงตรวจความเรียบร้อยพร้อมเจ้าหน้าที่เขตพระนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บ้านอย่างนี้มาหลายปี เอออยู่ไหน
ทั้งนี้กทมได้เตรียมสรรพกำลังครบนะคะทั้งเทศกิจพนักงานทำความสะอาด
อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ เอ้าเป็นยังไง อ่ะ เราปิดก่อน
และศูนย์อนามัยพร้อมรถชัตเทิลบัสฟรีแปดเส้นทาง
เราก็ป้นนะคะ นี่เราเข้ามาในบ้านเนี่ยเราไม่ล็อกบ้านนะคะ
รถไฟฟ้าหกสายและเรือโดยสารเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยของประชาชนค่ะ
นี่เราก็ วางระเบิดไปเลย แล้วก็ อี วีพีค่ะ
ยังคงเกาะไม่ปล่อยนะคะกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
แล้วก็กดตรงนี้
หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝั่งกัมพูชาได้มีการถอนอาวุธหนักเป็นเฟสแรกตามข้อตกลงสันติภาพแต่ชาวบ้านฝั่งไทยยังคงมีความกังวลใจกลัวว่าจะเป็นเพียงแค่การสร้างภาพเท่านั้นค่ะ
อ่ะ ระเบิดไม่ได้ ระเบิดตรงนี้ไง โอเคแล้วก็ เย้ เย้คน
หลังจากที่กองทัพบกกัมพูชาถอนปืนใหญ่และ
ทุกคน ได้แล้ว เฮ้ย
รถยิงจรวดหลายลำกล้องหลายชนิดออกจากแนวหน้า
เย้ดูว่าเจอที่นี้อารัมจับเป็ดด้วยแล้ว
ชายแดนในฝั่งจังหวัดอุดรมีชั
เย้อุ้ย เฮ้ยก็ของบ้านมาแล้วจะไปดีกว่าเอ้ยน่าไปดีกว่ากระของบ้านมา
กลับไปยังฐานตั้งเดิมตามข้อตกลงการถอนอาวุธหนักระหว่างไทยกัมพูชา ในเฟสที่หนึ่งก็คือเริ่มไปเมื่อวานนี้เป็นวันแรกค่ะ
เฮ้ยก็ของบ้านมาจะไปดีกว่านั่งกับเป็ดก็ว่าอารมณ์กับเป็ดก็ว่า
ชาวบ้านหลายคนที่จังหวัดสุรินทร์บอกว่ายังไม่เชื่อใจนะคะ
อ้ายคนอยู่นี่เอ้ยคนนั่งรถด้วยกัน
กลัวว่าฝั่งกัมพูชาจะไม่ทำตามข้อตกลงจริง แล้วก็มีการที่มีทหารไทยอยู่ตามแนวชายแดนจะทำให้ชาวบ้านอุ่นใจมากกว่า
รถอะไรดี รถแข่งเด็กก็กัน เอ้ยไม่ใช่รถแข่งเด็ก รถอะไรวะจำไม่ได้เอ้
ไม่อยากให้รีบถอนกำลังออกไป
ยรถ
บางรายบอกอยากให้รัฐบาลรีบจัดการให้จบในเรื่องนี้มากกว่าเพราะแบบนี้มีสิทธิ์จะยืดเยื้อไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ
เจ้าของว่าจะเอามาคืนเนาะว้ายยิงปืนปึ้งปึ้งเสียงปืนไปกว่า
ทางด้านนายสุธีบุญแต่งซึ่งเป็น
บ๊ายบา ย